ขอบคุณครับผมครับ จากมือเลยครับแม่ฮะ จ้าจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวยงามจ้ะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอาทีละคนนะฮะแม่นะ ใครก็ได้ ครับขอบคุณครับ หันหน้าเลยครับแม่ โอเคนะแม่นะ โอเคครับขอบคุณครับใครนะขอบคุณครับคุณแม่ครับ มา โอเคฮะขอบคุณครับมองหน้ามองกล้องด้วยแม่มองกล้องด้วย โอเค ขอบคุณครับผมครับผมครับ โอ้ยมงลงด้วยมงลงด้วยนะ เราจะให้มอบมงให้คุณพี่เขามอบมงให้ พี่ค่อยๆใส่นะพี่นะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ด้วยนะฮะเด็กชลบุรีตั้งแต่กำเนิดนะคุณพี่นะ รู้เลย ขอบคุณครับมองกล้องด้วยนะ โอเคมาต่อเลยครับ